แปลทีละความคือถ้าแปลทีละคำนี่แม่งงงตายห่าเลย สามพยางค์ ผม หน้าอยู่ตรงกลาง ผมจุดจุดจุด
ตีหน้านี่
ตีหน้าตายตีหน้านิ่งไม่มี ไอ้แปลจีนเนี่ยแม่งหน้านิ่งหน้าขรึมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเนาะเขาเรียกว่าหน้าตาย ทีนี้ไอ้ตีหน้าเนี่ยมันมีสามตีนะ ที่มันใช้กริยาตีหน้าเนี่ยตีหน้าตาย ก็คือไม่แสดงความรู้สึกตีหน้ายักษ์ก็คือโกรธ กับตีหน้าเซ่อตีหน้าเซ่อนี่คือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ กริยาอื่นๆจะใช้ว่าปั้นหน้านะ ยกเว้นอีกอันเดียวก็คือ ใช้ทำก็คือทำหน้าเป็น ยิ้มระรื่นอยู่เรื่อยเนี่ยทำหน้าเป็น ไอ้นี่ท่าฝรั่งแม่งชอบท่าเนี้ย คือประโยชน์ถัดมาก็คือจูบเธอ ทำไมมึงลีลาอะไรแม่งเยอะขนาดนี้วะ ทำยังไง
นิ้วคือแบบเหมือนประมาณว่า
สอน
สอดเข้าไปในเส้นในผมผู้หญิงจับหัว
คือ finger ตรงนี้คนไทยจะไม่เห็นเป็นนิ้วคนไทยจะเห็นเนี่ยเป็นมือสอดมือในเรือนผมแล้วทำยังไง
แล้วก็ ยกตัวแดงก็คือจับอยู่ใน position นั้นอ่ะ ตรึงไว้ใน position นั้น
ทีบุกไปใช้ตรึงอะไรแม่งแรงไป
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
นิยายอ่ะนิยายรัก
เฮ้ย
เฮ้ยเราไม่คิดว่ารักแล้วถ้าตรึงไว้ขนาดนั้นน่ะ
ตรึงนี่แม่งโหดเกินไป
โอ้ตายแล้ว
ทำอะไรคือกริยาดีๆหน่อยสองพยางค์
ประคอง
ประคองหน้าหล่อนไว้อะไรประมาณเนี้ย
ตรึงกับประคองอีสานนิดนึง
ประคองไงประคอง
ใจเย็นนะ
ดัก
ก็สอดมือในเรือนผมประคองหน้าหล่อนไว้อันนี้นะแปลมาเลยนะไม่ได้แก้เลยจำได้แม่งเก่งไอ้พวกเรียนบันเทิงคดีแล้วแม่งเก่ง ไอ้นี่เนี่ย
ไปเรือนผมฟังก็เพราะนะแต่ว่า
คือเหมือน thread the needle
มันมายังไงนะ
เหมือนแบบเหมือนสดเข็มเลยอ่ะสำนวนอ่ะ thread finger into the hair.
อย่าไปสนใจศัพท์มากภาษาอเมริกันนะไอเนี่ยประโยคนี้จำได้ว่านักแปลแปลผิดเละเทะเลยนะวิธีเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยทำจริงเลยนะทำอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกระดาษระบาด
เฮ้ยขาดกิริยาไปอันหนึ่ง
ตรง
ขยำ
ก่อนขยำเมื่อกี้พี่ทำอะไรน้องท่าเนี้ย ท่านี้ก่อน
คว้า
ไม่ใช่คว้าท่ามันอย่างเงี้ย
ขยุ่ม
ขยุ่มแล้วก็มาอย่างนี้ก็คือขยำแล้วก็ปา เข้าใจป่ะ ไอตอนที่แก้จริงนี่คือทำอย่างนี้เลยนะทำท่าเอาเลย แล้วแม่งออกมาเนี่ยสวย เนี่ยผมก็ยุ่มกระดาษแผ่นนั้นมาขยำก่อนปาลงพื้นด้านข้างไอ้นี่ทำไมต้องมีกระดาษแผ่นนั้นเพราะกระดาษแผ่นนั้นเนี่ยสำคัญกับเรื่องนี้มาก สำคัญแบบสุดๆละไม่ได้
อาจจะเป็นใบหย่า
ไอ้กระดาษแผ่นนี้แผ่นนั้นเนี่ยมันคือไอ้นี่ ใบเขียนเวทมนต์แล้วเวทมนต์เนี่ยแม่งมีคนตายอ่ะตายเพราะกระดาษแผ่นเนี้ยแล้วตายหลายคนด้วย
งั้นต้องกำจัด
ก่อนปาลงพื้นด้านข้างแม่งไม่พอใจแต่ตอนหลังแม่งเก็บขึ้นมาใหม่นะ แล้วก็เอามาทำอย่างเงี้ย ทำอะไร คลี่แล้วอย่างนี้ทำไง
รีด
ไม่รีดดิ
ลูก
ลูบให้เรียบ
อ๋อ
อย่าไปรีดนะเว้ยรีดนะในเตารีด มือคนไปรีดได้ไง งั้นไอการดูหนังเนี่ยมันจะช่วยเยอะ เพราะเราเห็นบ่อยๆ เนี่ยแม่งจะต้องอย่างเงี้ยแม่งลีลาเยอะไงฝรั่งอ่ะเป็นไง
Eyes got all shiny ตาวาววิบเลย
โอ้ยไม่ใช่
ไม่แบบแปล แก้แปลให้มันบอกว่าตากลัว
ตาเบอร์บัว
And she started to tremble อ๋อไม่ใช่ว่ะ she tremble ตาลุก
ลูกบ้าเลยลูก
โกรธจนตาลุกอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อร้องไห้
ใช่บริบทต่อมาคือร้องไห้
Tremble ปากสั่นแล้วนี่
เป็นไง
ตาคลอ
น้ำตาคลอแล้วอะไร
ปากสั่น
ปากสั่นแปลแค่นี้พอเลยนะเข้าน้ำตาคลอปากสั่นจบละ
ให้ทำ action ให้ดูง่ายกว่า
คือน้ำตาเนี่ยมันได้สามท่านะคลอ รื้นแปลเท่ากันแล้วอย่าไปเติมตาเข้าไปข้างท้าย น้ำตาคลอตาอย่างเงี้ยแม่งน้ำตามึงก็ไม่ไปคลอที่จมูกหรอกเข้าใจป่ะอย่าใส่เข้ามาอีกสองเคาะแม่งเสียเวลา ใช่ไหมแล้วคนไทยแม่งเป็นคนขี้รำคาญไงแล้วดูภาษาอังกฤษแม่งโคตรยาวภาษาไทยแม่งเหลือแค่นี้อันนี้คือนักแปลนะแล้วนักแปลคนนี้เก่งมาก คือน้องไม่เก็บคำว่า start ไว้เพราะถ้าปากเริ่มสั่นเนี่ยตลกตลกทันทีแม่งกลายเป็นการ์ตูนทันที เก่งไงให้ตัดนู่นตัดนี่ตัดแต่แม่งเหลือแค่เนี้ย ยอดฝีมือ อันนี้แกะวิทยาคำมาเสร็จ
โหถ้าแกทีละคำ เขาวิ่งลงบันไดเร็วเท่าตอนวิ่งขึ้น Taking two at a time ก้าวทีละสองขั้น
มันไม่วิ่งนะท่าเนี้ย ran down the stair เนี่ยมันไม่ได้วิ่ง มันทีละสองขั้นมันโดด หรือมันโจร เขาโดดลงบันไดทีละสองขั้นเร็วพอๆกับขาขึ้น แปลประมาณเนี้ย ภา <laughs> ษาไทยแม่งเหลือสั้นจุดเลยแปลทีละความคืออย่างนี้ แม่งเอา corkscrew เนี่ย มาใช้เป็นกริยา ภาษาไทยเรียกว่า ฮะ
ขนลุกได้ไหม
ไม่ใช่ เสียวสันหลัง เสียวสันหลังหรือหนาวสันหลัง เสียวสันหลังคำขยายของมันคือวาบ คือนักแปลตอนนี้แก้ไปให้เสียวสันหลังแล้วบอกมันไม่เย็นเหมือนภาษาอังกฤษ ก็เลยเติมวาบเข้าไป ไอ้แบ็คตรงนี้คือถุงนอน landing จำได้ไหมนักแปลมือใหม่สอนไปแล้วแปลว่า ลืม landing ก็คือชานบันได ทำยังไงผมทำยังไง
ออกจากถุงนอน
มันไม่พรวดพลาดนะมันออกมาช้านะ struggle out เนี่ย
ดิ้นออกมา
ดิ้นออกจากถุงนอนแล้วยังไง
สะดุด
ไม่สะดุด stumble onto the landing ตรงนี้ไม่ได้สะดุด แบบ
ประมาณ
ทรงตัว
ประมาณ
ไม่ใช่คำมัม
ล้มเลยอ่ะ
แม่งคือมันใช้กริยาอย่างเงี้ย stumble onto แม่งใช้อย่างนี้ก็ได้เหรอวะตอนเห็นก็งงๆไงแต่ หลังๆนี่บรรลุและเคล็ดวิชาคืออย่าไปดูศัพท์มาก
ล้มหัวทิ่ม
ๆมันไม่แค่นั้นหรอก มันแค่โซเซ คือมันงัวเงียอยู่ไงมันก็เดินโซเซไปที่ชานบันได ผมดิ้นรนหรือดิ้นออกจากถุงนอนคือดิ้นเฉยๆก็ได้นะอันนี้นักแปลเขาแปลมาดิ้นรน แม่งก็ไม่ต่างกันละดิ้นรนออกจากถุงนอนแล้วเดินโซเซไปที่ชานบันไดไอ้ท่อนหลังนี่คือนักแปลแปลไม่ถูกเลย แปลอะไรมาไม่รู้เละเทะมาก แต่ท่อนแรกเขาแปลแบบนี้ดิ้นรนออกจากถุงนอน คือเวลาแปลเนี่ยถ้าเราถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดใช่ไหมตัวละครเนี่ยตื่นนอนใหม่ๆอ่ะมันก็งัวเงียไงยังไม่ได้ล้างหน้า มันก็คือเดินโซเซ เนี่ยทำอย่างเงี้ย แล้วมือเป็นอย่างเงี้ย คือไอ้จดหมายเนี่ยมันเป็นจดหมายที่แม่งแบบเหมือนเป็นจดหมายมาไล่ชาลอตอ่ะ แล้วชาลอตชี้ให้ลูกน้องดูอ่ะ ไอ้ท่อนแรกก็ง่ายๆอ่ะชาลอตชี้กระดาษแผ่นนั้น แล้วเป็นยังไงมือเป็นยังไง สั่นยังไง
อย่าง hopeless
อย่าง
สิ้นหวัง
ไม่ใช่สิ้นหวัง
ผิดหวัง
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับความผิดหวังสิ้นหวังเลยเขาบรรยายมือ คือชาลอตอยากให้มือสั่นไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากแต่มันสั่นไม่หยุดเลยมันสั่นแบบ สะกดไม่อยู่ไม่ใช่คุมไม่อยู่ อย่างสะกดไม่อยู่